สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราพาทุกคนมาเที่ยวคาเฟ่แถวแถวนนทบุรีนะคะ ตอนนี้คาเฟ่ก็ได้อยู่ด้านหลังเราเรียบร้อยแล้วจ้า ไปดูกันเลยค่ะ
เอา นี่เป็นชา ชาเขียวไหม ชาเขียวมัทฉะ ช็อกโกแลตก็น่ากิน
เนี่ยเหรอไว้เนี่ยเหรอ
นะชิ้นหนึ่งนะช็อกโกแลตไหม
เออ มี ดีมาก แล้วก็พี่ไปถ่ายกัน โต๊ะมันสูงไปเนาะ มาแล้วนะคะ ชาเขียวมัทฉะ แล้วก็เค้กช็อกโกแลต โอเคมาลองกันเลยเนาะ มีคอนเซปต์รักโลกด้วยนะ เขาบอกว่าแก้วเนี้ยทำมาจากไบโอแม็ก ก็คือวัสดุที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ สุดยอด รักโลก สนับสนุนร้านแบบนี้ สีคือเข้มข้นมากอะ รสชาติคือสายชาเขียวจริงอะ มันสั่งดีนะที่ไม่สั่งหวานน้อยเพราะว่าเมื่อกี้แบบจะลองรส original ว่ามันรสชาติไงแต่คือมันคือชาเขียวมัทฉะที่แบบไม่หวานเลยก็คือ สายเขียวจริงๆอะ ช็อกโกแลตเค้ก มันมีทองคำโรยอยู่ตรงข้างหน้าด้วย เข้มข้นอยู่เนาะ อันนี้คือผ่าน คิดว่าเอาความหวานของเค้กอะกินรวมกับน้ำนี้น่าจะแบบพอดี เขาคิดมาแล้วว่าแบบต้องกินคู่กัน มันเป็นแบบบราวนี่อะเนาะชั้นข้างล่าง ตรงกลางเป็นมูสช็อกโกแลตแต่ว่าเข้มมาก
ชอบตรงกลางมันแบบ
อร่อย